หิ้งเ o u n d i s t ่องของอาจารย์สุบินนอานตีสยดีตอนนี้ทานกับนาเก่ง เฮคันสตุลิโมเดอเนาะกำลังพขคาบัจเาสิเนาะแขกเมื่อ้ยคันตุ้มหนาบนคุณหนายาวยาวบอลดยสันอันต้านบอลอ่าวันนี้กับผู้มีหลายเนาะมาแจกอีกแล้วมาแจกอีกแล้วแจกจังหวะเนาะแจกจังหวะตอนลาวนาะอารมณ์ดีโซนโควิดเนาะคำพูดใดญมากอะรวยไปนำใส้ได้เนาะโอ้โหกี่จีเนาะ ีแต่ว่าเออเอาไปเลยคนระับไ่เกียนซื้อเซตตัวเองแล้วก็เอาไปขายเนาะมันโมเม้นท์ซะเนาะแจกเกี้ยนใส่ฟรีเนาะเอาไปลอใส่ได้แล้แบ่งปันให้คนอื่นเนาะอ่าอแบบแาเด็กคนแีเอาจะสามเกี้ยนเลยพอเนาะเอาแข่งเวียงจันทร์ หมายความได้ก็เป็นสื่อเป็นภาษาล่าไม่ก็ถ่ายให้เปภาษาเล่าโกหกเองภาษาให้โกเทงเองดี๋ยวพอตั้งก็พี่นะพี่เป็นพี้จะสาธิตแบบเ่องสันเนาะ now you do it only the sun.

ี่เราก็สามารถดาวโดไเรืองเนาเลนะลองคลิปเนาะลองใส่เบินนะ่งเนาะ เซ็ปปิลเซ็ปเปิลไปถ้าป่วยมากอะเอาไปไใส่เลย,เลย,เลยนะเหตุเพื่อคนี่าเฮดโมเป็นนะเราพวนี้เป็นอยาไไ่าปไปใส่กับเป็น่างเนาะสบายสเสน่สาวเนี่ยเราพวกเู นีน่าจะเปนกราบโดกราบโดฮีโด กะสร้สางได้นะสา่ายพวกขากับพวกอ้ทายเรานะเฮอดโมมวนเฮ้โมมวนเนี่ยกะบม่อยากเอาไปเสียดเสียง ม ple, ืียาวสิแจกสามเองเนาะเซมเปิลแจกสามเองคือเก่าเนาะแต่พ่อบ้านเขาไเจ้ากะใจจังว่าแจกลงเนาะเมื่อใดอารมณ์ดีกะลงเมื่อใดบ่กอารมณ์ดีอะเดี๋ยวจะลงเนาะมาบ้าบอกไปอาภาษาอาภาษาคุณ่าทีนี้ครับคุณอาจจะมีราคาไม่สดซื่อเล่นเอาก็ได้เนาะ One, quê hương, quán ăn đi, quán đi, quán ăn đi, quán ăn đi, quán ăn đi, quán โมน,กกนแต่ยังว่านเนีโีแ่ใโปรแกรมนี้มันกอมออมอมมเกิดฮะแม่งฮะนักพนัมือเบรนเคีย์บอร์ดเนาะอันนี้เป็นโปรแกรมเอเนเชอนะ่เนาะแต่ก็ถ้าว่าเอาไเสียก็ได้กันเนาะแต่เราต้องสเปเอาสูงแน่นะเพราะว่าเขาเซโปรแกรมความคือโปรแกรมคนทักก็ คอนแทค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  ออลองเงเีน้เ่เ็เจุกเพงเอะถ้าพมากย่ลืมกดไลค์เด้อใจนอย่าลืมกด, like ด,ด,ออมดแชร์ถ้าว่าแค่แท่เนาอ,อย่าลืมกดกระดิ่งเ,เด้เอเฮจะที่ตนาะิบหมไของ่องของข้าเจ้านะ เอาอย่างลงแค่เนาะเมื่อได้์พวงก็เอาอันนั้นอันนี้ลงตามภาษาคนบ้าบ้าแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย